สบายดีพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยฝนตกเบิดมื้อเลยตั้งแต่เช้าพุ้น สงสัยพายุเข้า พุ้นยังบ่เซาอยู่
เขาว่าเอามาที่ 28 ค่ะ 29 30 แล้วมีพยังวินอยู่นะ
บ่คือว่ามันเซาแล้วตอนมื้อคืนวานนี่ ย่านมาใหม่ ย่านพายุใหม่อีก หลายพายุเนาะพี่น้อง ตกรินเบิดมื้อเลย ไปไสก็บ่ได้ แม่ใหญ่หมอนเฮ็ดหยังกิน
สบายดีเด้อพี่น้อง แกงปลาทู
โอ้ย
แกงปลาทูใส่หน่อไม้ส้มเด้อ นี่ค่ะพี่
เอาบ่แม่นใส่หม้อติแม่
ปรุงเรียบร้อยแล้วเด้
<laughs> ตวนแล้ว
ตำพริก หน่อไม้ส้ม หัวข่า หัวสิไคร้เรียบร้อย หม้อขวดแล้วก็ใส่ปลาลง
เดือดแล้ว ปลาทูลงไป
ปลาทูใหญ่ โอเค เดี๋ยวปิดไปก่อน
น้ำท่วมห้องน้ำเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ปาดพี่น้องพุ้นนะ เบิ่งดีกว่า เอาตั้งแต่เมื่อคืนนี่บ่ได้ แต่ 12 โมงแต่เที่ยงคืนนี่บ่ได้เซาเลย ตกตลอดเลย ไปไสก็บ่ได้ ขั้นตอนต่อไปพี่น้อง
มาพี่น้อง มันก็จะเอาผักลงเด้อ
โอ้ย เดือด เดือดปุดๆ
หอมหัวหอมเปรย์ ผักนางตู่
เทลงไป
เอาลงไป ใส่ผักเยอะๆ เลย มันจะได้หอม
อายตรวจพี่น้อง
จะแซ่บบ่
เอาอัดไว้ก่อน
บ่ ผักหมดกันนะก็จะได้กินแต่เป็นซีมก่อน
อ้าว ไม่นั่นบ่ เฮ้ย ผักก็ให้ได้นะครับ มุ้ยซีมเลย เพราะจะเอาผักลงพี่น้อง
สุดยอดเลย
อ๋อ สุดยอดแล้ว เอา
จะมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอา ผัก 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 ปาดแล้วได้พี่น้องเอ้ย คุณนะ ไป
จวด ไปกินนำกันเด้อ
อู้ สดร้อนๆ เป็นตามีแฮงขนาด มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน
อันนี้ก็ต้มไปนี่
เอ้า ยังอีกอันนี้แม่
ต้มเอง
ปาด
ต้มให้มันเปื่อยก่อน ยังกินบ่ได้ ต้มก่อน
ต้มขนาด เติมข้างลงไป โอ้ย พาหม้ออัดไว้แต่ก่อนแม่เอ้ย
ไว้
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวนำป้าเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีเด้อ เบิ่ง
แข่งฝนมา เสื้อกันฝนมา มานำพี่น้อง มาเวียกเด้อพี่น้องเด้อ มาส่งน้องมิ่นเลย
เดี๋ยวน้องมิ่นนอนหาก็ขึ้น
ป้าก็เลยว่าอยู่กินข้าวนำก่อน
แซ่บแซ่บแกงปลาทู ว่าจะต้มเอ็นกินได้โอ้ยนานเปื่อยทำได้ดอกว่ะมึงมากเลยอะแกงปลาจะกินซะ แซ่บ มาเด้อลูกหลานเด้อถูกแรงเชียร์แรงใจถูกกำลังใจเพื่อนมิตรสหาย <laughs> มา มันกินข้าวเจ้าข้าวเจ้าหุงแต่เมื่อวานยังบ่หมดไปซ้ำให้มันหมดจ้ะ หุงข้าวบ่มีใครกินนำกินผู้เดียว
แกงปลาหน่อไม้ส้มแซ่บ
โอ้โหเบิร์ด
ยังปั้นเขาข้าวไอ้น้อยด้วยปะ
ที่เลยครับ ปาดบนนี้จะบนมือบนเล่นอะไรนี่ได้เนี่ย
มาแม่อะไรหน่อย
ตากินกิน
ลูกชายโทษมาดึงเขาแต่เลิกๆถึงมัน
ไอ้เบิ้ลบ่
อ่ะคนลุกมากคนเบิ่งเขาคนที่อุ่นเขาเอาเขาอ่อนด้วยว่ะ
เป่าดังๆเด้อฝนตกบ่ได้ยินอย่าไปแม่
ย่าแล้ว
อย่าไปอดเพื่อนไล่แล้วพี่น้องเอ้ย
กินเขากับสายผล
บ่น้อยว่าจะขึ้น สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ
ฝนกระตกเมื่อคืน แห้งๆฝนก็ได้
บ่แม่นตั้งแต่12โมงขึ้นเลย ฮะเดี๋ยว
แล้วเขาอุ่นกระดึก
ตายกัน กินข้าวบ่มีนักร้องร้องเพลงให้ฟังได้พี่น้อง
ร้องเพลงเมื่อคืน
อารมณ์ดี
หนึ่งเขาเด้เอาใหม่ลงเตาเด้
โอ้ ทำไมลงเตา
เอาใหม่ลงเตาเลยเมื่อคืนเดียวเห็น
ป้าแม่ จะได้กินเบิดนะ เจ้าจะ
กินน้ำเลยไหมเนี่ย
บ่ ก็ไปอยากข้าวเจ้า กินไม่อด ข้าวเจ้า
อยากรักกินครับ
มาแล้ว
กินโลด เจ้ากินโลด
แล้วเรากินข้าวเจ้าใช่ไหมลูกมาบ่ายมะม่วงเลยขึ้น เป็นเนื้อกินเนื้อกินลงไป
กวนมะม่วงคอยไม่ได้กินเลย
กินแต่บะน้อยพี่น้องเอ้ย
อยากกิน
เจ้าบอกควร
มันใหญ่หมอนี่ใส่กระปุกไว้ในตู้เย็น บ่น้อยเนี่ย
โอ้ยกวนจะพุ่นแล้ว
แค่ที่ไหน
เต็มกระปุกแซ่บแต่มะพร้าวเขาซื้อคอยไปซื้อบางที ใส่ข้างใน เขาไม่ได้บายเขาจะเสือ รักกินเด้อตอนฟ้าเด้ออย่าเกรงใจเด้อ
ป้าแล้วร้านพี่น้องไหม ใกล้ใกล้สิรุ่นเดียวกันแหละ
อย่าเกรงใจเด้อ
เดี๋ยวมอนกันแหละ
เอาแล้วยัง
เออ
ไงคนป้า
เหรอโต้ไปเนี่ยโต้อันใหญ่มาแต่ได้อยู่แล้ว แม่ตอนเช้าแบบคือแม่ไม่ขี้ทูนี่เนาะแม่ จ้อย
นี่หน่อยจะจอยกลมๆน้ำหนักก็40 ปลายโล
ตะมนก็คือกัน ตอนเป็นสาวนั่น โอ้ย
น้ำหนัก 47 โล
โอ้ย คือกัน จ่อยหมดนะ
ตะอ้นบ่ได้จ่อยปานใดเด้ ตะอ้นมันมีเนื้อมีหนังอยู่เด้
โอ้ย มีเนื้อมีหนังมาแต่ใด
เออ มันอ้วนมาแต่น้อยๆ ยังมีปกติอยู่ ตะมนเนี่ยที่จ่อยแล้ว แต่เดี๋ยวนี้ครับ แม่หมอนตอนนั้นเนาะแม่
ตะมนน้อยจ่อย
ลมพัดกับที่ปิวเลย
แซ่บดีแต่แกงปลาทูใส่น้ำมันส้มนี่ก็ได้
ปลายังก็แซ่บ แกงใส่น้ำส้ม ไก่ก็แซ่บได้
แม่น
กระดูกหมูก็แซ่บ
กระดูกหมูก็แซ่บ ยังอยู่กระดูกหมูก็ซื้อมาอยู่โลนึง มื้อหน้าสิแกงกิน
คือบ่ใส่แกงหน่อไม้ หมู่บ้านนี่บ่พากันใส่
มันนัวเนาะ จังน้อย
ใส่น้อยนึง บ่ใส่หลาย ผักตอนน้อยเอา โอ้ย อ้นเอ้ย ลุงจะมาบอกเลย บอกตะมน ตะมนก็ซื้อแต่ 37 กับ 77 นำเฮาแหละพี่น้อง บ่าวน้อยซื้อเลข 976 เอ้ย 977 มันออก 976
ตัวเดียว
ไปซื้อหลัก 9 หลัก 7 หลัก 3 เงิน 30 พัน ไปซื้อได้ ก็เหลือใจเลย โอ้
คือได้จะไปเอา 77
โอ้
ซื้อขึ้นซื้อลงแล้วว่าซื้อเลขมาป้า
เออ เราให้ 77 เราตรงๆ นะเนาะ
เอา 7 เอา 977 เอา 976 เอา 978
โอ้ ดีกว่าคนคนบอกถูก
คุณว่าคุณฟังนะ
ปาด ถามตะมนเด้อ ตะมน จังหวะพันนี่อีพ่อ อีพ่อมาบอก เอาตลอดอีพ่อนี่ เขาให้แล้วอยู่ เขาบอกให้บอกตรงๆ โลด อย่าปิดอย่าบัง เขาจังว่า เทื่อก่อนก็คือกัน
มีบอกผมคนบอก
อีพ่อบอก อันคืออายุเรา 62 มันออก 22 เลย อายุเรา 62 ตอนเราเรียน ตอนมันออกนกกระเทียม ว่ามันนำ 62
เว้าสู่ข้อยฟัง เขาก็ซื้อแล้ว
พวกมาบอกเลย บอกพวกกระเพื่อน
เออ เขามาพี่พ่อพี่แม่บอกเลยคิดละคิดซื้อ เป็นมหาเศรษฐีค่ะ
เนาะ บัดเบิดมักเลข 7 เนาะ ซื้อเกิบเบอร์คู่หนึ่งมาให้เฮา เอ้า เบอร์ 77 ได้เพิ่นว่า เบิ่งข้างหนึ่งเพิ่นเบอร์ 9 ว่ามันก็ 977 แล้วนะ
มันออก 976 เหรอ
คนในคู่ตัวหนึ่งเนี่ย ในเบอร์มันน่ะ 77 แต่เบื้องจริงหนึ่งมันมีแต่ 9 ตัวเดียว ว่าไปแล้ว
ได้ทั้งหลักเลย
ในมันทักที่พันอยู่ที่หลัง
เว้าสู่แม่ฟังเนาะ
เอาที่ตะมนเนี่ยได้ฟัง แล้วมันซื้อหรือว่าตะมน ซื้อก็บ่ซื้อแล้วเนี่ยมันออก 76
เดี๋ยวซื้อขึ้นซื้อลงแล้วก่อน
เดี๋ยวบ่ได้ยินนะ เฮาถามอยู่ เจ้าซื้อเลขหยังเฮานี่ เจ้าบ่ได้ซื้อให้เฮา จำแม่นบ่ เฮาบอกเจ้า
ตายแล้วเลขออกมาถ่าย จะซื้อเลขหยังคืนนี่
ในไส เจ้าว่าโทรซื้อเลขก่อน เฮาว่าซื้อให้เด้อ 3777 น่ะ เจ้าบ่ได้ยินบ่ พี่น้อง ยามันซื้อก็บ่ถืกคือเก่าแหละ 77 มันออก 76
ซื้อตั้ง 77 76 แล้ว
อ๋อ ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
เออ 75 ของมันซื้อ
ใช่
กินบ่ กินต่อละ ระยะบ่แม่นบุญของเฮาพี่น้องเอ้ย คันของเฮาก็ซื้อปุ๊บมันก็สิถืกปั๊บโลด <laughs> ถ้าผิดบ่ได้คือบิ๊กเจอร์เกิดนี้
ถ้าสิได้มันก็บินมาโลดเนาะ
คือนกเจ้าโลด จับปุ๊บโลด อยู่นี่ก็บ่นี่
เสือถ้ากินมาตอนนั้นมีบุญพันว่าเขาเอาสิ่งกวางสิ่งข้านมาให้
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เฮานี่สองเทื่อแล้ว
เขาซื้อเลขเสือ 15,000 กีบ ตรง 5,000 คืน
แม่นอันนี้เนาะ ผีบอกคน คนบอกขึ้น โอ้ 77 276 เนาะ เฮ้ย
จื่อไว้บัดนี้
โอ้โห
จื่อไว้บัดนี้ ก็คือลูก
มันก็ซื้อหมดน้ำน้ำ
คนเครื่องเก่าออกว่าเห็นลูกคนตายแล้ว
เขาห้อง
เนี่ย มากินจนสิอิ่มเลยพี่น้อง เอาของฮ้อนมาให้ลูก
ไปอุ่นมาจะเจ็บเดียวนะมัน
บ่นะ อิ่มเลย อันยังก็ภาษาอันไปอีสานมันว่ากินข้าวเย็นนี่แหละ
แพงบ่
ก็ได้ก็ได้บ่น้อย ว่าจะเป็นข้าวกินได้เบิด จักหน่อยเฮานี่สิไปกินนำเจ้าอยู่ ถ้าเบิ่งคักเอา <laughs> แม่หมอนตักข้าวพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็เลยกินแน่กินแน่ก็กินบ่เบิด ผมว่ากิน
อิ่มไปเด้อพี่น้องเด้อ อ้นนะ
ไปก็อิ่มเลย
เอาขับกินกับลูกเลยนะมา สบายดีพี่น้อง
โอเค บ๊ายบาย
เอาคลิปนี้ก็แค่นี้เลยเด้อพี่น้องเด้อ